หลังจากที่รัฐบาลเตรียมคลายล็อกดาวน์เฟสสี่ล่าสุดนายพรชัยสังเอียดปลัดอำเภอบางละมุงได้นำกำลังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พัทยาออกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับร้านอาหารที่มุ่งเน้นในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นส่วนใหญ่ในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีด้านนายพรชัยสังเอียดปลัดอำเภอบางละมุงเปิดเผยว่าวันนี้ได้ออกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับร้านอาหารหรือสปอร์ตคลับที่มุ่งเน้นในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นส่วนใหญ่ซึ่งยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับผับและบาร์ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ไม่รู้ในข้อนี้จึงได้ออกประชาสัมพันธ์ในวันนี้และหากยังฝ่าฝืนก็จะมีการจับกุมดำเนินคดีทันที นายวิทุรศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มอบหมายให้นายอลงกรณ์แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเดินทางให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลสอยดาวโป่งน้ำร้อนและมะขามตามโครงการใช้จ่ายเงินทดลองราชการในเชิงป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยครั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้ตั้งงบประมาณขออนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ป้องกันโควิด สิบเก้า และเครื่องกำจัดเชื้อโรคในอากาศเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานในการเฝ้าระวังดูแลรักษาผู้ป่วยและสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการป้องกันแก้ไขโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าวจะมีการส่งมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆครอบคลุมพื้นที่การให้บริการจังหวัดจันทบุรีที่เหลือต่อไป ร้อยตำรวจเอกกิตติพัฒน์คำนนท์รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนรถจักรยานยนต์และรถเก๋งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีบอลหมายเลขทะเบียนกไก่สฤษีหกสี่หนึ่งสี่ชลบุรีที่ชนอัดอยู่กับเสาไฟฟ้าสภาพด้านหน้าพังยับเยินคนขับอ้างว่าตนเองชื่อนายชัยพลพุ่มคงอยู่ในอาการอาละวาดหนักทำให้ตำรวจต้องควบคุมตัวไว้ส่วนคนนั่งข้างคนขับนอนได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายเจสันสิงหาด้านหน้ารถกระบะยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายอิสภาคสิงคบูรณ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย ข้างรถกระบะยังพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีดำทะเบียน สอง กไก่สศาลา สี่หกศูนย์สอง ชลบุรี ได้รับความเสียหาย โดยมีนายวิโรจน์เวชวัน อายุ สี่สิบแปด ปี วินจักรยานยนต์ เป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส นอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด เจ้าหน้าที่เร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ถ่ายรูปบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ก่อนนำตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ขับขี่รถยนต์กระบะที่อยู่ในอาการมึนเมาจนไม่สามารถควบคุมตนเองได้ ท้าทายเจ้าหน้าที่ให้ทำการชกต่อย ทำให้คนที่มาดูเหตุการณ์ไม่พอใจ หวิดกลุ่มประชาทัณฑ์เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เมืองพัทยาต่อไป
Audio Jungle.